ผมโบ๊ทเรลตี้วันนะครับ วันนี้จะพามาดูโครงการของ R1 ราชบุรี ครับที่แปลงนี้อยู่บน เนื้อที่ 13 ไร่เศษ ที่ทุกแปลงก็จะมีวิวเขาแล้วก็พื้นที่สีเขียว มีบรรยากาศสดชื่นมากครับ ลมพัดตลอดปีนะครับ ครับผม พื้นที่สีเขียวโดยรอบ หน้าโครงการเป็นถนน ดำกว้าง 6-8 เมตร รถสัญจรได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ยังมีไหล่ทางก่อนถึงที่ดิน อีกประมาณ 3 เมตรนะครับ ครับผม เราจะออกเดินทางเข้าเมืองนะครับ จากที่ดินเราที่อยู่ตรงข้ามค่ายกองพลพัฒนานะครับผมนี่คือสนามบอลมิตรผลนะครับห่างกันไม่เกิน 2 กิโลนะครับผม สนามบอลจังหวัดราชบุรี ยิ่งใหญ่ครับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานของจังหวัดราชบุรีนะครับ ครับผม ข้างหน้าเราที่กำลังจะไปก็คือ ตลาดศรีเมืองนะครับ ครับผมตลาดศรีเมืองครับผม ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่มาก โอเคครับ ท่านที่รับชมคลิปก็จะรู้แหละว่าที่ดินเรา ห่างจาก ใจกลางเมืองกี่นาทีนะครับ ครับ แล้วก็สำหรับ ที่ดินนี้ทำเลทองนี้ท่านใดสนใจติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับผม ถ้าเกิดคิดถึงที่ดิน อยากขายอยากซื้อไว้ ให้นึกถึงโบ๊ทเรียลตี้วันนะครับเรา ยินดี บริการเรื่องที่ดินจะซื้อจะขาย ในจังหวัดราชบุรี ขอบคุณมากครับผม